สวัสดีครับ ผมผมเองนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมเอาคลิปวิดีโอจากเรื่องแค่เพื่อนสาวสมัยเด็กมาทำเป็นคลิปรวมตอนนะครับผมเพื่อลงใหม่เนาะโอเคไม่เสียเวลาแล้วงั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
เอ้ย ฝนเริ่มตกแล้วแฮะ
แถวนี้พอจะมีสวนสาธารณะอยู่นะ รีบไปสวนสาธารณะกันเถอะ ว้าว เกือบไปแล้วสิ
หืม เอ้ย
มีอะไรหรอ
อีเธอจะโชยนั่นอีกนานแค่ไหนกันน่ะ
เอ๊ะ นี่ยูมะ นายแอบมองหน้าอกฉันงั้นเหรอ
นั่นมันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยอ่ะ ก็สมัยก่อนพวกเราก็ยังเคยอาบน้ำด้วยกันอยู่เลยนะตอนประถมน่ะ แล้วทำไมฉันต้องคิดอะไรมากกับเรื่องอย่างนั้นด้วยล่ะ
<laughs> นั่นสินะ ดูเหมือนฉันจะกังวลเรื่องหน้าอกของฉันมากเกินไปนะ เอาเป็นว่า ลืมๆไปเถอะนะ
ก็เราสองคนเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันสมัยตอนประถม
เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
และฉันก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป หรือเปล่านะ
หรือเปล่านะ
อืม
เอ๊ะ โยยูมะ เรากลับบ้านกัน
ขอโทษทีที่ทำให้เธอต้องรอนะ
อืม ไม่เป็นไร เกอะ เอ๊ะ หืม ไม่อยากเชื่อเลยในที่สุดนายก็มีแฟนสักที ขอแสดงความยินดีด้วยนะยูมะ
โอ้ยจริงอยู่ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
ไม่ต้องพยายามสร้างเรื่องดีกับฉันหรอกนะ ฉันขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ ไม่มีทางที่นายจะเดินใกล้ชิดใครสักคนโดยที่ไม่ได้คบหรอกนะ เคียวจัง ทั้งฉลาดแล้วก็น่ารัก นายไม่มีวันเจอผู้หญิงแบบนี้ได้อีกแล้วนะ
ยังไงซะพวกฉันก็ตั้งใจเรียนอยู่แล้วล่ะนะ
ว้า ฉันคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ
เอ่อเฮ้ย
ไม่ต้องมากังวลเรื่องอะไรของฉันหรอกนะ ฉันไม่รบกวนนายมากแล้วล่ะ
หอ วันนี้ เยนั่นดูเหมือนจะโกรธอะไรมาแฮะ วันถัดมา
รินซัง เอ๊ะ นี่คุณพอจะเข้าใจเรื่องฟังก์ชันยกกำลังสองหรือเปล่า เออ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดอะ อ้าว ยูมาไม่ได้สอนคุณเหรอ เห็นได้ชัดเลยว่าคุณไม่เข้าใจฟังก์ชันยกกำลังสองเลย แล้วก็จริงๆ เขาต้องการจะสอนคุณน่ะ เขาเลยมาหาฉันเพื่อจะขอคำแนะนำเพิ่มเติม อืม เขาเป็นคนดีมากเลยนะ คุณจะต้องเป็นคนสำคัญของเขามากแน่ๆเลย
เอ๊ะ
แย่แล้ว ฉันพูดเรื่องที่ไม่น่าจะพูดออกไปสินะ เออ
เอ้ย
เออ ยูมะ ขอบคุณนะ เออเออฉัน ฉันขอโทษนายจริงๆนะที่ฉันทำตัวแบบนั้นน่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องพูดถึงมันแล้วก็ได้นะ
ถ้าหลังจากนี้พวกเขาไม่อยู่ด้วยกัน ฉันคงจะรู้สึกผิดมากแน่ๆเลยล่ะ
อ่า เสร็จกันน่ะ เอ้ย ฮ่าฮ่าคะแนนฟรีแล้วโว้ย เอ้ย ได้พักสักทีฮะ ฮะ
เป็นหน้าอกที่ดูดีใช้ได้เลยนี่นา
นี่ อย่าใช้น้ำเสียงที่มันดูแปลกประหลาดอย่างนั้นเซ
อะไรกัน ก็นี่มันสระว่ายน้ำสาธารณะนี่ ฉันจะอยู่ส่วนไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วเธอมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ นี่มันฝั่งสระน้ำของผู้ชายนะ
แล้วนายล่ะ ไม่ฝึกว่ายน้ำต่อเหรอ
คนที่ว่ายน้ำเหมือนคอน เฮ้ย อย่ามายุ่งเรื่องของฉันนะ
เธอ น่าสงสารจังเลยนะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ฉันจะสอนนายว่ายน้ำเอง
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอบใจมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฉันน่ะ เออ
เอ๊ะ
เยี่ยมมาก เข้าเต็มๆเลย ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่บอกฉันด้วยนะ นี่แกกำลังทำให้เพื่อนในวัยเด็กของแกเนี่ยร้องไห้อยู่รู้ตัวหรือเปล่านะ แกกล้าดียังไงที่ปฏิเสธคำขอของเธอน่ะ ฉันจะทำให้แกระเบิดตายไปซะ เฮ้ย
หุบปากไปเลยพวกเวรนี่ พวกฉันน่ะ เข้าก็ได้กว่าที่พวกนายคิดอีกนะ นี่ยูมะ อย่างน้อยก็พูดอะไรออกมาบ้างสิ ยูมะ
เฮ้ย มันจะเป็นยังไงฮะ ถ้าหากไอ้ลูกบอลนี่ไปโดนหน้าของรินน่ะ พวกแกได้คิดบ้างหรือเปล่าฮะ
ควรรู้ไว้ว่าถ้าหมอนี่โกรธจัด
เฮ้ย แย่แล้วสิ
หมอนี่จะไม่สนใจใครทั้งนั้น
โกรธจัดเลยแฮะ
แล้วยิ่งเป็นพวกที่คอยพูดถึงความสัมพันธ์ของเขานะ หมอนี่จะฟิวขาดสุดๆเลยล่ะ
ไปตายซะ นี่ทาจิบานะ ห้ามกระโดดลงสระน้ำนะ ไม่นะพ่อจ๋า
เฮ้ยยูมะ เราไปเล่นบาสกันเถอะนะ อืม สงสัยไอ้หมอนี่จะนอนกลางวันอยู่แฮะ
อืม
มันคงจะยากมากเลยสินะ ถ้าจะปลุกหมอนี่นะ แต่ว่าฉันคงต้องรอให้เจ้าหมอนี่ตื่นแล้วค่อยมาสินะ อืม เจ้าอ่อน
เฮ้อ เฮ้อ
<laughs> หน้าตาดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ <laughs> ดูหน้าเจ้าหมอนี่สิ <laughs> หลับลึกจังเลยนะ อืมฮ่าอึ๊บ พวกเราเคยนอนกันแบบนี้ตอนเด็ก ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนนั้น มันเป็นแค่ความทรงจำที่มีความสุขมากๆเลย เวลาที่อยู่กับยูมะ ฉันเดาว่า พวกเราจะมีความสุขมากกว่าวันวาน
เออ
อืม อ๊ะอ๊ะเอ๊ะ มันเร็วเกินไปสำหรับฉันในตอนนี้นะ ปล่อยฉันนะเจ้าลามก เออ
เออ
นายยังไม่ตายใช่ไหม ยูมะแม่งหลับลึกโคตร